สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านก็อยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็น EP ที่ 4 นะทุกคนก็เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เปิดทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะแดด จะร้อนฝนจะตกนะคะก็ยังมีผ้าไหมมาวางจำหน่ายนะคะทุกคนซึ่งช่วงนี้นะคะ ก็เจอมรสุมพายุนะพายุ อะไรนะเฮนกีเหรอคะเคนกีเหรอคะเข้าถล่มประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 7 แล้วนะคะทุกคนก็ ยังมี กลุ่มผ้าไหมนะคะมาวางถึงจะไม่แน่นนะทุกคนแต่ก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็เกินครึ่งนะคะประมาณ 75% นะคะของการนำผ้าไหมมา วางในวันเสาร์นี้นะคะทุกคนก็แน่น มาก็แน่นทุกที่นะคะทุกร้านเลยอันนี้ก็เราอยู่ร้านแม่เพลินจารัตนะคะแต่ละร้านนะคะลูกค้าก็มา เดินชมกันเยอะนะคะทุกคนเลือกซื้อกันเยอะเลย นะคะ มานะคะทุกคนอย่าลืมนะคะมาเที่ยวกันตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะหลากหลายผ้าไหมร้อยสีพันลายให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งกระเป๋า นะคะ กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่กระเป๋าสะพายผ้าไหม ลายตะขิดลายช้างลายควางนะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ เยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะในตรงจุดนี้นะคะ <coughs> ราคาคาดเอวด้วยนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะจากร้านแม่เพลินเราก็มาตรงนี้นะคะผ้าไหม ท่าสว่างนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังมาได้นะน้ำท่วมไหมที่บ้านท่วมข้าวไหม
ท่วมค่ะท่วมเหมือนกันมันนอน
มันนอน นะข้าวนอนแล้วนะทุกคน
นอนไปกับน้ำ
ไปกับน้ำแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นผ้าไหมจากท่าสว่างนะคะก็รออยู่ที่ร้านอะไรนะ
ไม้ใหญ่ไหม
ไหมใหญ่ไหมไทยนะคะทุกคนร้านไหมใหญ่ไหมไทยนะคะที่ ท่าสว่างก็ท่าสว่างเขาเปิดทุกวันเนาะ เปิดทุกวันนะคะจัน ตั้งแต่ทุกวันนะทุกคนไม่มีวันหยุดนะคะก็ถ้าเราไปบ้านท่าสว่างแล้วก็จะมีโอกาสได้ไปดูโรงทอผ้าไหมนะคะผ้าไหม ยกอะไรนะเขาเรียกยกทอง ยกทองโบราณนะคะ หรือผ้าไหม เส้นไหมทองไหมอะไรนะคะแอดมินเคยพาไปแล้วก็ถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆเข้าไปชมในได้ผ้าไหมยกทองถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนะคะนี่นะคะต้นตำรับผ้าไหม ยกทองนะทอมือโบราณนะคะจริงๆของอาจารย์อะไรนะชื่ออะไร
วีรธรรมตระกูลเงินไทยค่ะ
วีรกรรมตระกูล
วีรธรรม วีรธรรม
วีรธรรมนามสกุลอะไรนะ
ตระกูลเงินไทย
ตระกูลเงินไทยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะกลัวสะกด อาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยก็จะสะกดผิดนะคะก็ต้องให้น้องบอกว่าน้องเป็นคนท่าสว่างเองนะคะลงนะถ้าเราไปเราต้องไปแต่หัววันเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือศูนย์ตำรับหมู่บ้าน ผ้าไหมอะไรนะผ้าไหมโลกผ้าไหมโอเปกนะคะที่ทออยู่ที่ท่าสว่างเลยนะทุกคน นี่นะคะ ก็ สามารถที่จะไป ได้วันนี้ก็มีนะคะน้องมาวางทุกๆวันเสาร์อยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะไม่มีล็อกนะน้องไม่มีล็อก <laughs> มีเสื้อทั้ง มือสองมือหนึ่งก็มีนะคะทุกคนให้เลือกมากมายเลยนะคะนี่คือผ้าไหมตำบลท่าสว่างนะคะทุกคน อันนี้ก็อีกร้านนะคะ เป็นผ้าไหมเพ้นมือนะคะเดี๋ยวไปทักทายน้องสวัสดีค่ะ คุณ
สุภัสราผ้าไหมลำดวนค่ะ
สุภัสราผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะก็ต้นตลับผ้าไหม อะไรนะ
อะไรนะคะ
คอปเปอร์
อันนี้ผ้าไหมโอท็อปขึ้น
โกโคปรินนะคะเป็นไหมโอท็อปด้วยเมืองทองนะคะ
โอท็อปเมืองทองค่ะ ใช่
ศูนย์รวมนะคะเพราะว่าผ้าไหมลำดวน
ใช่ค่ะเป็น
เขาจะ จัดอยู่ในกลุ่ม โอท็อปนะคะ
ใช่เป็นกลุ่มโอท็อปอะค่ะ
กลุ่มโอท็อปเลยนะคะของผ้าไหมลำดวนเป็นงานพรีเมียมงานเกรด
เป็นงานพรีเมียมงานขึ้นเมืองทอง
ขึ้นเมืองทองนะคะทุกคน
ทำได้นะคะ
เอาเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ สวยๆทุกเฉดเลยนะคะเรียนเชิญนะคะ เอาเลยค่ะถูกใจจัดไปเลยนะคะ นี่นะคะผ้าไหมเราสามารถที่จะ ทำเป็นของฝากได้นะคะทุกคน
มีเตาน้อยค่ะ
นะคะ
ผืนเท่าไหร่
ผ้าไหมมีอย่างหนึ่งนะคะทุกคน
อันนี้ผืนละ1,200
สามารถที่จะ ไปจำนำได้นะคะทุกคน ผ้าไหมสุรินทร์จำนองได้จำนำได้นะคะ FC
นี่ก็ได้น้องเปียก
นะคะนี่ผ้าไหม
อันนู้น
นะคะ
ปลาประมุย
โอเคนะคะทุกคนเนาะ
เท่าไหร่
อันนี้สุภัสราผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เนี่ยนะคะหลายๆร้านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเงียบบ่ ฝนตกแห้งบ่ทำผุน นะคะ
เงียบมาก
นี่นะคะทุกคนก็ มานั่งฝนตกก็มานะคะทุกคนฝนตกก็มาเอาพอขายได้ก็มานะคะ ก็ดูว่าเสียงว่าฝนก็ภาวนา ให้ตลาดผ้าไหมจบก่อนเธอจะตกตอนบ่ายเธอก็ตกได้นะคะ <laughs> ไม่ว่าอะไรเธอนะคะ เขาเปิดให้เดินตลาดให้ชมผ้าไหมกันก่อนนะทุกคนเนาะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหม ตำบลสวายนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลุ่มทอผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะฟังชื่อก็เก๋ไก๋อยู่แล้วนะคะเนี่ยไม่มีชื่อที่ไหนเก๋ไก๋เท่าชื่อตรงนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ผ้าไหมก็สวยด้วยตำรับผ้าไหมอำเภอสวายตำบลสวายบ้านสวายตำบลอะไรนะ
ตำบลสวาย
ตำบลสวายนะคะมันมีสวายตำบลนาบัวด้วยเหรอ ไม่ใช่ไหมคะ บ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เขาจะมีลาย เขาจะมีอัตลักษณ์ผ้าไหมแล้วก็เป็นกลุ่มทอผ้าไหมจริงๆก็คือผ้าไหมบ้านสวายนะคะลายที่ไหน เราจะให้ดูอัตลักษณ์ของผ้าไหมของผ้าไหมบ้านสวายนะคะทุกคนเชิงบนนะคะและก็จะมีลาย นี่นะคะ ลายต้นสนน้องเขาบอกไว้แล้วนะคะทุกคนลายต้นสนกับลายอะไรนะ ลึกนะคะแบบเชิงหัวใจนะคะ ซึ่งใคร มีคนรับผ้าไหมจากสวายไปจำหน่ายเยอะนะทุกคนก็จะมีหลายร้านเลย นะคะ ทุกคนหลายร้านเลย แต่ว่าสวายนี่เขาทำเองจริงๆนะคะทำก็จะมีลายเขาแบบนี้แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของ ตำบลสวายเลย ก็จะมีเชิงบนล่างที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลายต้นสน แล้วก็ลายตีนหัวใจ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คมเล็กๆตีนหัวใจนะคะทุกคน ท่านไปดูได้เลยแอดมินไปจับผ้าไหมที่ไหนเห็นหลายร้านก็จะ ไม่ใช่ส่วนมากจะนำไปจำหน่าย แต่ผ้าไหมใต้ถุนเรือนเขาทอมาเองเนาะหนูเนาะ ในบ้านนี้จะเป็นทอเองนะคะ มีกลุ่มที่ทอผ้าไหมเองก็จะมีบ้านนาโพ บ้านนาโพ บ้านสวาย แล้วก็แคใหญ่นะคะ ทุกคนที่ทอ แต่ว่า ส่วนมากแกใหญ่เขาจะทอเป็นผ้าไหม เขาเข้าวังนะคะ เป็นศูนย์ศิลปาชีพ เพราะว่าของนั้นเขาโทรเข้าวังนะคะ ทุกคนส่วนมากเขาจะไม่เอา ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเอาออกมาวางจำหน่ายนะคะเพราะ เขาทำแล้วเขาเป็นกลุ่มศิลปาชีพเขาก็จะส่งเลยนะคะ ทุกคน กับตำบลสวายก็จะเอามาหลายร้านก็จะไปรับมาก็จะเป็นผ้าไหมร้านนั้นว่าไม่มาจากที่นู่นที่นี่นะคะ แต่ว่าของสวายจริง ๆ เขาจะมี ของเขาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มีลาย ท่านดูนะคะ ลายดูได้เลยเชิงที่จะไม่เหมือนกันนะคะใช้เชิงที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขา แล้วก็มีเชิงต้นสนนะคะ เมื่อนั้นอีแม่ซื้อละละคือสิแมนแต่ว่ามันมักสีสมโอรส ตีนแบบนี้แหละ ก็ว่าแกก็ว่าเป็นผ้าไหมสวายคือกัน แต่ว่าเฮามักสีมันก็เลยได้เอาของแม่เพิ่นเพราะว่าชอบสีส้มโอรส นะคะทุกคน แอดมินไม่ชอบสีส้มจริงๆนะทุกคนแอดมินชอบส้มโอรสนะแต่ต่อไปแอดมินจะไม่ชอบส้มแล้วสีน้ำเงินแอดมินก็จะไม่ชอบแล้วแอดมินจะใส่สีดำนะทุกคน <laughs> อินมากเลยนะอ่ะโอเคนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ มาชมผ้าไหมนะคะ ล็อกอะไรนะหนู
151ค่ะ
ล็อก151ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วางเฉพาะวันเสาร์ ตลาดนัดผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะ งานช้างปีนี้ได้วางไหม
ไม่ได้วางค่ะขายที่นี่แหละค่ะ
อ๋อขายที่นี่ โอเคนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเลือกเราแนะนำให้แล้วนะคะ ว่าจุดที่ทอผ้าไหมจริงๆเขาจะอยู่ไม่กี่จุดนะคะ นอกนั้นก็จะรับมามีลำดวนทอจริงลำดวน สวายลำดวน สีขอรภูมิ แล้วก็ กระโพเนาะนาโพนะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็แนะนำและอีกหลายอยู่หรอกนะคะ ก็แนะนำแค่นี้นะคิดได้แค่นี้แนะนำแค่นี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้มินก็คงขอตัวลงไลฟ์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะเรามาชมผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะ ล็อก151นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ